สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ประกอบการ SME ทุกท่าน รวมไปถึงผู้บริหารนะคะของเราเข้าสู่งาน NocNoc for Business Sharing to Inspire on Tour ค่ะ วันนี้เนี่ยทุก SME สามารถเติมเต็มทุกการเติบโตไปกับกิจกรรม Inspirealtion Talk for SME แรงบันดาลจริงสู่ธุรกิจของคุณค่ะ เราจะมามอบทั้งความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจจาก NocNoc Expert นะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายวงการด้วยกันค่ะ ในหัวข้อ Design Business Goal ออกแบบธุรกิจพิชิตยอดขาย
คือ NocNoc ของเราเนี่ยจริงๆ เราคือ online marketplace platform นะคะ ซึ่งเราเป็นศูนย์รวมของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไอเดียการแต่งบ้าน มีบริการติดตั้งสินค้าครบวงจรนะคะ โดยเรามีpartner เป็นผู้ประกอบการจากทั่วประเทศนะคะ ที่มาร่วมกับเราหลายพันราย เบื้องหลังของธุรกิจทุกที่อะค่ะ ย่อมต้องมีอุปกรณ์ในการทำธุรกิจเนาะ เพราะฉะนั้น NocNoc เองอะค่ะ เราเองเราอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบสินค้าเกี่ยวกับธุรกิจตรงนั้นเนี่ยให้กับทุกท่านนะคะ อยากจะเป็นแหล่งรวมที่ทุกคนเข้ามาหาได้สินค้ากลุ่มนี้ได้อย่างง่ายดายนะคะ มีดีลดีๆ มีแคมเปญดีๆ ให้กับผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องของสินค้าแล้วอะค่ะ จริงๆ NocNoc เองเนี่ยเรามองว่าการที่ธุรกิจจะเติบโตได้ดีเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของสินค้าอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังรวมถึงเรื่องของความรู้ tip and trick ในการทำธุรกิจนะคะ จาก speaker มากความสามารถของเราหลาย ๆ ท่านที่มาในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าความรู้ในวันนี้สิ่งที่ speaker จะมาแชร์จะช่วยให้แต่ละท่านเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจ แล้วก็ทำให้ธุรกิจของแต่ละท่านเติบโตได้มากขึ้น
เรานะครับหรือผู้ซื้อส่วนใหญ่มักจะทำการ research ครับหรือทำการค้นหาข้อมูล แต่ทีนี้ครับการค้นหาข้อมูลในปัจจุบันบนโลกออนไลน์ ไม่ได้เพียงแค่การพิมพ์ keyword อย่างเดียวแล้วจบแล้วนะครับ โลกออนไลน์ต้องบอกว่าพัฒนาไปเร็วมาก และเราที่เป็นผู้ประกอบการหรือธุรกิจเนี่ยต้องเรียกว่าเตรียมความพร้อมเนาะโลกออนไลน์อย่างที่บอกครับ ไม่น่ากลัวเลย ถ้าเรามีข้อมูลที่แน่นพอ เรามีการเลือกใช้ฟังก์ชันที่ดี และเรา standby ก่อน เรามีชัยชนะก่อนแน่นอนนะครับ
โลกของดิจิตอล platform economy มันทำให้กำแพงในการที่เราเข้าสู่ market มันหายไป ทุกคนสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ เรามีช่องทางการกระจาย เรามีแพลตฟอร์มที่ช่วยขายของนะครับ
สิ่งรอบตัวจริงๆอ่ะ มันคือสิ่งที่เราสามารถเอามาเป็นแรงบันดาลใจได้หมดเลยทำไปและเรียนรู้ไปนะครับ
จะทำแบรนด์เนี่ย ต้องทำทั้งสองอย่างก็คือช่วงหัวใจเต้นแรงแล้วก็ช่วงหัวใจปกติ มีความเข้าใจผิดหลายอย่าง หลายคนที่ผมเจอเนี่ยหลงรัก product ตัวเอง จนไม่ลืมหูลืมตาทำแต่เรื่อง awareness ทำแต่เรื่องหัวใจเต้นแรงไปออกสื่อล่ารางวัล คนเราเนี่ยเวลาหัวใจเต้นแรงบ่อยๆเนี่ยตายฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำเนี่ยต้องถอยมาดูว่าเราได้ทำ communication ทั้งสองแบบหรือเปล่า ผมเห็นคนจำนวนมากกอดชื่อเสียงชั่วคราวไว้ แล้วก็ลืมไปดูช่วงหัวใจเต้นปกติ แล้วก็ไม่ทำหัวใจเต้นแรงอีกเลย มีแต่กอดกับเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
NocNoc.